สวัสดีครับ โอ้โห มาแล้วนะครับ เจ้านี่คือ นี่คือเครื่องปาดปูนติดเครื่องยนต์ภายใต้แบรนด์ NB เครื่องมือช่างนะครับ มาดูกันเลยว่ามันมีอะไรที่พิเศษที่ไม่เหมือนใครในท้องตลาดเลยนะครับ เครื่องโฉมแบรนด์นี้เรารังสรรค์แม้กระทั่งมือจับโค้งมานะครับรับกันเลยนะแล้วก็มีมือหิ้วนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เลย เมื่อก่อนนี่จะเป็นฟองน้ำบ้างหรือเป็นเหล็กเพียวๆบ้างและที่สำคัญ nameplate ตรงนี้ทำให้โครงสร้างของแฮนด์เนี่ยครับแข็งแรงขึ้นคันเร่งจะเป็นแบบพิเศษ เวลาเราเร่งเนี่ยเราดันไปอย่างนี้เลย อันนี้เป็นเหล็กนะแข็งแรงมากๆตัวเพลาตรงนี้นะครับรูปทรงเห็นไหมข้างหน้ามันจะออกแบบเรียวๆนะครับแล้วใหญ่แข็งแรง คราวนี้มาดูในส่วนของเรื่องล้อสะดวกกว่าการยกย้ายสมัยเมื่อก่อนอย่างนี้หนักซึ่งทางบ้าน NB ก็ดีไซน์ในส่วนของเรื่องล้ออย่างนี้มาให้เวลาจะใช้งานกดงัดขึ้นปึ๊บล้ออย่างนี้ปั๊บแล้วเข็นไปเลยครับเข็นไปย้ายไปตรงไหนก็ย้ายไปได้สะดวกนะครับถ้าโฉมนี้โครงสร้างเสาแบบนี้มีล้อให้อย่างนี้มือจับแบบนี้นะครับมีฟองน้ำอย่างนี้คันเร่งเป็นแบบนี้โอกาสค้ำแฮนด์ซ้ายแฮนด์ขวาแข็งแรงแบบนี้เครื่องยนต์ชนิดพิเศษแบบนี้เสาลูกยางทั้งสี่ต้นกันสั่นสะเทือนเกรดชนิดพิเศษแบบนี้เพลาแกนกลางรูปทรงนาฬิกาทรายพิเศษแบบนี้ตัวตุ้มเหวี่ยงพิเศษพิเศษแบบบึกๆอย่างนี้นะครับก็คือมีที่ NB นะครับเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย สามารถที่จะจับแฮนด์อย่างนี้ ยกปะทะอย่างนี้ได้ เมื่อหน้าสัมผัสหน้าปูนมาเรียบล้อก็จะยกลอยพอดี เพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องกังวลด้วยล้อจะติดไหมไม่ติดนะครับอันนี้เราดีไซน์มาให้อย่างดี ถ้าพูดถึงพิเศษนะครับนี่เจ้าตัวนี้กันเสาบูลูกยางนะครับเวลาเพื่อนๆชำรุดฉีกขาดขึ้นมาเนี่ยเราต้องเสียเวลาในการเปลี่ยนพอสมควรนะครับถามว่าอันนี้พิเศษยังไง ตัวเนื้อยางดี ตัวผู้โผล่ฝั่งหนึ่งแต่ฝั่งนี้เป็นตัวเมียก็จะแข็งแรงยิ่งขึ้นคราวนี้มาดูเพลาแกนกลางนะครับที่เป็นรูปทรงนาฬิกาทราย สังเกตดูว่ามันมีสล็อตโผล่ขึ้นมาตรงนี้ เพื่อที่จะมารับตัวสลักของตัวเพลาแกนกลางยืดหยุ่นทรงนาฬิกาทรายตรงนี้นะครับแล้วก็ป้องกันการสะท้านขึ้นมือก็คือเจ้าตัวพระเอกเป็นตัวนี้แหละแล้วมาดูความละเอียดของงาน ตอนนี้เหลือแค่สองรูแล้วนะรูตรงกลางที่เราเจาะกันเป็นประจำจะไม่มีละนะครับอันนี้สามารถใส่ได้กับใบเดิมของลูกค้าได้เลย ระยะ center จากจุดนี้ถึงจุดนี้เท่ากันนะครับตัวนี้งานหล่อแล้วก็มาดีมากๆเป็นเกรดพรีเมียมอ่ะเพื่อนๆได้ใช้ของดีแน่นอนนะครับคราวนี้มาดูที่ตัวสุดท้ายที่ทางเรารับประกันให้กับลูกค้ายาวนานถึงหนึ่งปีก็คือเครื่องยนต์สี่จังหวะโฉมนี้แค่เสื้อก็น่าใช้แล้วครับการระบายความร้อนเนี่ยมันจะระบายความร้อนได้ดีขึ้นเนื่องจากไม่มีอะไรมาปกปิดของเดิมเป็นแบบไหนล่ะก็นี่ฮะของเดิมมันก็จะเป็นแบบห่างๆเป็นที่ซี่อย่างนี้ดีไซน์นั้นลองจำภาพนี้นะปึ๊กอ่าเห็นไหมคราวนี้มาดูที่กรองอากาศนะครับค่อยๆดูไปพร้อมกันนี่ไงเวลาถอดต้องใช้ไขควงถอดออกแล้วดูกรองกรองอากาศแบบอย่างดีเลยมันจะทำให้เครื่องของลูกค้านะครับเฟรชชี่ตลอดคือถ้าหายใจได้คล่องมันสะอาดเครื่องยนต์ก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องยนต์เรารับประกันที่หนึ่งปีปกติจะเห็นแต่อยู่ในกลุ่มของแบรนด์ Honda แท้เท่านั้นนะครับแต่ว่าบ้าน NB มั่นใจมากๆซึ่งของ Honda นะครับเครื่องยนต์ก่อนหน้านี้นะครับกรองฝุ่นแบบชโลมน้ำมันแค่นี้เองใช้งานต้องใช้เป็นแบบติดจุดทนนะครับสายบู๊สายลุยก็จะต้องใช้ของดีกว่าผมก็เลยมั่นใจให้ลูกค้านะครับพูดมาเยอะเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันเลยดีกว่าถ้าเครื่องเย็นดันเปิดโช้คดึงมาหาทางเราทางนี้นะครับแต่ถ้าเครื่องอุ่นปกติก็ไม่ต้องเปิดโช้คนะครับลองสตาร์ทดูเลยครับ เนี่ยทีเดียวเลยนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ไปด้วยกันนะครับ วิธีกดดับนะครับก็ กดค้างแล้วก็ปล่อยขนาดเครื่องของ เอช พี นะครับแท้ๆเขาก็ยังบางค่ายก็ยังให้แค่ หก เดือน แต่เนื่องจากเรามีทีมงานเรามีอะไหล่ support ตลอดนะครับ ดังนั้นเราจึงค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ของ feel เครื่อง
รู้สึกจะนิ่มกว่าครับเสียงเครื่องกระชับ
อ่า
ติดมือกว่าครับ
นิ่มติดมือกว่า
material ดูดีสวยงาม
เจ้าเครื่องนี้ก็คือเครื่องปาดปูนติดเครื่องยนต์ปาดปูนปาดคอนกรีตพื้นถนนอ่าพวกนี้ก็คือเหมาะกับถนนเทศบาลอบตอบจหรือว่าโครงการไหนที่เขายังให้ใช้ลักษณะแบบนี้ได้ แต่ถ้าเขาบอกเฮ้ยผมไม่ชอบให้คนงานลูกน้องไปโกยเหยียบย่ำปูนในคอนกรีตเลยอยากได้คันสกีแบบนี้แล้วก็เดินแบบซ้ายขวาถ้า NB มาก็ได้ NB ก็มีโครงสร้างนี้ขนาดเราดีไซน์อลูมิเนียมนะก็ยังหนักกว่าประมาณ สองร้อย โลเลยแต่เครื่องนี้ feel ๆนะยกคนเดียวย้ายคนเดียวหน้างานสนุกทำงานก็ทำงานได้เยอะขึ้นใครสนใจเครื่องปาดปูนติดเครื่องยนต์สั่งได้เลยทักแอดมินเพจเพจนี้มาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
จากที่เฮียรีวิวไปนะคะ ดูแล้วน่าใช้มาก ถ้าพี่ๆสนใจรีบมาจัดไปเลยนะคะ รับรองว่าผลลัพธ์ออกมาดีใช้งานสนุกมากกว่ารุ่นก่อนๆแน่นอนค่ะ